กินเป็นบ่
อืม
สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้
กินเป็นอยู่บ่
อืม
มากินหมูกระทะเด้อจ้ายายสมจะพากินหมูกระทะ
เนี่ยกินกับหมูอย่างแซ่บ
กินกับลูกคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้ามากินนำกันจ้า แซ่บบ่พี่น้อง หอมห่วยๆอยู่เด้อจ้าอยู่ใกล้ๆนี่ หมู เนื้อหมูหรือเนื้อ ลูก เนื้อบ่
หมู
ไม่เห็นขาอยู่เด้อ อยู่ใส่ถุงพลาสติก เอาบัดนี้ส่วนใส่ปากเลยบัดนี้พี่น้อง มาเด้อจ้ามากินนำกัน พริกเนี่ยนั่นเป็นตาแซ่บบ่โอ้ยหอม หอมเด้อจ้าอยู่ไกลๆหอมหอมจ้า
บรรยากาศฝนตกไม่ดัง
<laughs> พุ่นน่ะตาแซ่บบ่เอาย่างไหมเอาใส่อีกไหมไหมที่เรา
เบคอน
มาเด้อจ้าพี่น้องมากินนำกัน คนกินบ่เห็นหน้าคือเก่าล่ะจ้าอยากอายกินพะนะ
เบคอน
เห็นตั้งแต่มืองอกแงกงอกแงก มากินนำกันสี่คนมื้อนี้จ้า ลูกชายคนใหญ่ไปขับรถอยู่จ้าพี่น้อง ยังแต่ลูกชายคนน้อย ลูกไผ่น้อยลูกไผ่ใหญ่ เปื่อยหมดแล้วลูกนั่นไอ้วุ้นเส้นนั่น
ทำไม
นั่น ตักวุ้นเส้นออกติละลูก
ที่กินแม่จอ
เออกินเลยต่อให้
ครับ
แซ่บบ่
แซ่บจ้า
อืม
บ่ปากบ่เว้า
<laughs> คือกินบ่ปากบ่เว้าคือสิแซ่บคัก เอาเป๊ปซี่ไหมแม่นะใส่
บ่ฮู้ว่าสิเว้าได้ยามใด
<laughs> บ่ได้กินเลย
บ่เว้าว่าสิเว้าสิเว้าแหน่ก็ถ่ายคลิป
บ่เป็นหยังว่าแต่เว้าบ่ม่วนเนาะพี่น้อง <laughs> เอานั่นใส่อีกติละลูก
เอา
ขีบเนื้อย่างใส่อีกติละเอาเนื้อย่างติละทางนี้ว่างมัน
อืม กิมจิอร่อยมาก
กินเป็นแบบเนี้ยสมผักเสียน
หือ
สมผัก
สมผักหยัง
กิมจิ
กิมจิ
ออกดังห้วนๆนั่นบ่
บ่ ลองชิมมึงนี่ล่ะ
<laughs>
เอาละ
กิมจิ
มันเป็นจั่งใดลูกบิว
อย่าเบียวลองให้เราชิมมึงนะ เจ้าเคยกิน
แม่
โอ้
แม่บ่เคยลองชิมเบิ่งมันเป็นจั่งใด
เนี่ยของเกาหลีน่ะ ลองมึงมาคือจังสมผักบ้านเฮาบ่
อ๋อ
พี่น้องให้รู้ว่าค่ะ
อ๋อบ่กินบ่กินให้มันคือส้มผักแม่บ่เอาดอกลูกแม่บ่มักเอา
เป็นหยัง
ไม่กินสมผัก
บ่กิน <laughs> กินอยู่
ไม่กินสมผักหรอ
แม่ว่ามันคือผักเน่าแม่นบ่
บ่แล้วสมผักเฮานี่แหม นี่คือผักเน่าแหมบ่เคยเด้อ
ส้มๆ
เราจะขี้เกียจละ
เดี๋ยวเสียของเริ่ม
<laughs> กิมจิกิมเจอบ่โอ้ยแม่ก็บ่เคยกิน
ถุงละสี่สิบบาทกลายเป็นแบบ
ใส่ตัก <laughs> ตักตักตักชิ้นมันเอาเอาเบิ่งกันนะเอาตักเบิ่งกันนะลูกมันเป็นจั่งใดเป็น
สิบบาท
เอาเอาตะเกียบมา มึง
ตักดอกบอนตักขึ้นเบิ่งกันนะมันเป็นจั่งใด
เอาจานจะมา
อ่ะลองเบิ่ง อิหยังกิมจิบัดนี้
อืม
โอ้ยพี่น้องมึงในยายสมก็บ่เคยกินกิมจิพะนะ
เอา ลองชิมมึง เรื่องเขาตัวได้
อืม บ่เอาบ่เอา
เป็นไง
เพิ่นใส่อันนั้นบ่ คือฉิวๆจั่งซั้นลูก
ญี่ปุ่นนะ
อืมเอาไปนะลูก
ของญี่ปุ่น
โอ้ย บ่ไหวบ่ไหวสู้บ่ไหวอัน กินเจอะกินเจะพะนะพี่น้องเอ้ยยายสมก็บ่เคยกิน
กินใส่ผักอันนี้แซ่บ สลัดคอส
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้า